แสงแรกที่ หมู่บ้านคีรีวงนะคะเพื่อนๆมีวัวด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเหมือนกันนะคะ และวันนี้ก็มีตลาดนัดด้วยนะคะเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมรับอากาศที่บริสุทธิ์นะคะเพื่อนๆหมู่บ้านนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่ อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ มีดารามีอะไรมากันเยอะเลยนะคะ เขาใช้อะไรวัดในการที่บอกว่าเป็น อากาศที่ดีที่สุดในประเทศดิฉันก็ เขาก็คงจะมีเครื่องวัดนะเพื่อนๆนะ วัดอุณหภูมิแล้วก็วัด อากาศ
มันเป็นโต๊ะเลย
ว่าอากาศเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะนี่คือแสงแรกของที่นี่นะคะยังไม่ขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆเรามารอแสงแรกกันนะคะ แสงก็ขึ้นมาแล้วนะคะแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อน
เราไม่ได้ปลาป่ะ มึงไปอาหารปลาก่อน
ๆมีปลาด้วยนะคะ อาลีบอกว่ามีปลาด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะที่ดำๆอยู่ตรงนั้นคือปลาทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูสิ